จับได้แล้วนะคะ ชิงทอง ร้อยสิบสาม บาทปทุมธานี
ค่ะ ตอนนั้นภาพจากกล้องวงจรปิดก็จะเห็นผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้าไป
ใจเย็นมาก
ไม่ได้มีอาวุธเลย แล้วก็
มาอย่างใจเย็นเลยนะ
มาใจเย็น
ค่อยๆ
แล้วเดินเข้ามาเนี่ยค่ะ มีพนักงานอยู่ที่ร้านสองคน หลังจากนั้นบอกให้พนักงานหลบไปนั่งลง พนักงานก็นั่งลง
อืม
แล้วตัวเองก็ค่อยๆเปิดตู้ทองกระชากทอง เนี่ย
นิ่งๆ
ใจเย็นเปิดเหมือนเป็นเจ้าของร้านเลย
โอ้นี่วันไหนนะคะเนี่ย
อืม
ตั้งแต่วันไหนอะ
จำไม่ได้แต่ว่าอาทิตย์นี้
ต้นอาทิตย์นี้ปะคะใช่ไหม ต้นอาทิตย์นี้เนาะ
อาทิตย์นี้ค่ะ วันที่สามกุมภาวันจันทร์
อ่า
ใช่ไหม
ใช่ค่ะวันจันทร์
วันจันทร์ สิบเอ็ดโมงยี่สิบสี่ นาที
หนึ่งร้อยสิบสาม บาท ล่าสุด
จับได้แล้วค่ะ เป็นตำรวจภูธรภาคหนึ่งไปจับไอ้เบล
อืม
ตำรวจใช้คำนี้ ชายอายุ สามสิบแปด ปีเป็นคนหาดใหญ่สงขลา ไปจับได้ที่หน้าห้างแห่งหนึ่งที่ย่านบางแค นี่จับได้แล้วนะคะ แต่เราไม่มีภาพตอนจับ
ใช่ค่ะ แต่ก็มีข้อมูลเนาะ
ก็ มีข้อมูลตอนนี้นำตัวกลับมาดำเนินคดีที่สภ.ลำลูกกานะคะ ตำรวจก็อยู่ระหว่างการขยายผลว่า หนึ่งร้อยสิบสาม บาทที่ก่อเหตุไปไปอยู่ที่ไหนบ้าง มีรายงานว่าเบลนำทองส่วนหนึ่งส่งพัสดุไปให้ภรรยาในพื้นที่สงขลา
ฮะ
เขาเป็นคนสงขลา
ส่งพัสดุ
ส่งพัสดุไปให้ภรรยา แล้วอีกส่วนหนึ่งให้เพื่อนเอาไปขายที่เมียนมา
ค่ะ อืม
เดี๋ยวจะมีการแถลงผลการจับกุม แล้วก็นำตัวไปทำแผนฝากขังในวันพรุ่งนี้ที่สภ.ลำลูกกา เดี๋ยวติดตามการแถลงข่าว
ส่งพัสดุก็ได้ด้วย <chuckles>
ส่งทองส่วนหนึ่ง
ค่ะ
เออ
โอ้โฮ
เขาใจเย็นมาก สร้อยคอทองคำ เก้าสิบ เส้น สร้อยข้อมืออีก สี่ เส้น เก้าสิบสี่ เส้น น้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสาม บาท มูลค่า ห้าล้านสี่แสนบาท ห้าล้านสี่กว่าๆ
อื้อฮือ
นี่ จับได้แล้ว
ถึงบอกว่าสุดท้ายแล้วอะเนาะ ชิงทองนี่
ตำรวจจับได้
นะ ชิงทองไม่น่าจะรอดสักรายนะ ส่วนใหญ่ก็จับได้กันหมดเลยอะ
ขณะสวมแมส สวมหมวก
หมวก
พยายามปิดบังใบหน้า แล้วก็ตอนที่ออกไปตอนที่พอเขาดึงทองเสร็จ เขาเหมือนวันที่มาก่อเหตุคือใส่เสื้อสองตัว มีเสื้อยืดตัวหนึ่งแล้วก็มีแจ็คเก็ต
ค่ะ อา
อีกตัวหนึ่งก็คือซ่อนไว้ข้างใน แล้วก็เดินออกไป
อืม มิดชิดแบบเห็นแค่มือก็จับได้
จับได้
เนาะ โอ้
ค่ะ
อ่ะ ท่านผู้ชมคะ